สบายดีพี่น้องนี่ก็ลูกสาวข่อยมายามแม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเพิ่นได้อีหยังแล้วของฝากเพิ่น
แม่
ฮะ
เขาให้จะไปยืมเงินเฮาจะได้ยัง
เออ ได้แล้วได้แล้วคือสิได้ดีแหละตอนบ่ายขนาดตอนบ่าย
20,000ใด
เออ
ได้บ่
อืม
เฮ้ยใครเนี่ยจะมาบ่เสียที
แน่ชาวบนบอกเองเด้อว่ายืม
ไปยืมเงิน
แน่
เป็นหยัง
แน่
ได้จะได้ก็เข้าไปเอาเงินเลย
ยืมคนเฮา
ยืมให้แล้วยืมยังเขาจะให้ยืมบูดคนจะให้ยืมนะ
กาสิ
ได้อีหยังมาให้
มื้อนี้ก็ได้อันนี้เด้อพี่น้อง ได้ข้าวเหนียวมะม่วงมาฝากคุณแม่หมอนนี่ดิ
ขอบใจขอบใจของหมัก
เห็นเราอยากกินแล้วก็ได้หอยแครงหอยแครง
ของ ของหมัก
2 โลอันให้แม่โลนึงให้นางอ้นแบ่งไปให้นางอ้นโลนึง
อืม
แล้วก็ได้อันหมูยออันนี้ให้ไม่ลงเด้อเดี๋ยวคอยแบ่งให้ไม่ลง
ขะเบิ้นแบ่งเอาในหอยใช้ได้อีหยัง
อันนี้ให้ไม่ลงหมูยอกับแหนม
เออทำไม่ลงนะ
อันนี้เจ้าเอาไว้กินตัวนี้
อืมเอาไว้กินเอา
เนี่ยเมื่อกี้
คอยไม่ได้ซื้อซื้อแล้วละคอยที่ข้านหิวเลยคอยนะ
อันยังขนมบ่นี่
เออมีแค่นี้แหละไม่ได้ซื้อ
เพิ่นซื้อหอยแครงมา2 โลกับทะเบิ้นแบ่งเอาเวียนแน่ไปกินอยู่นี่ผู้เดียวเพิ่นน่ะก็จะมาสู่นางอ้นกินอยู่พุ่นแหละอันนี้ก็ได้
โลละ200ไปได้หอย
แหนมเอาเมื่อพุ่นเออเออ
สบายดีเลยเนาะ
เออเออเอาไว้กินซ่านะฮะ
แม่เมื่อกี้เห็นกำลังวุ่น
อืม
ไปจะบ่กินสมเนาะข่อยบ่ข่อยเฮ็ดแจ่วมะม่วง
ได้เขาเก็บทอง
มาบัดนี้พี่น้องวันนี้ก็มากินสมมะม่วงแม่มอนเด้อ
พี่น้องเอ้ย มายามแม่หมอน
อืม
เพิ่นหาหมกม่วงมาสู่กิน
เอาม่วงมาสู่กินนั่นน่ะก็แม่เฒ่าเตี้ยน้าสาวแม่มอนเองนั่นก็แม่ติ๊กทางนั้นก็ได้ คนป่วยย่างมาลิ่น <laughs> พากันกินสมส่วนกินสม จักได้สิเฮ็ด มามามา
แต่แซ่บ
เข้ามาซะเขากิน มาคนทางกลางเจ้าของส่อง <laughs> พี่นางเลย กินได้บ่ขะล่ำบ่
มาอีกมีคาร่ำหมอนะ
เออขะล่ำกินบ่ได้นะ
มาอีกละเข้า
จังไรเพิ่นยันเพิ่นอายเนาะ
มามาเข้า
ตัวสิเฮ็ดไปได้เฮ้ย
ข่อยเฮ็ดหมดข่อย มันยำแตกน้ำโมบ่ได้นะมันสม สมแห้งเลย
มาเด้อสบายดีเด้อ FC เมื่อทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มันยาวสมน้ำแม่มอนเด้อสมมะม่วง มะม่วงน้อยมะม่วงพอดีกิน
โอ้ จักว่าเพิ่นสมกันน้ำลายเหีย
อืม
แซ่บ
กิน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 
กินปะเตี้ย
จักเขาว่ากันพี่ชัง มาอีกละ เอาลูกเอานี่อ่ะ
เขาบอกภาษาเขานั่นแหละ น้องมาหากันพระเบิ้นเป็นคนเว้าดังมีโรคโคกยาก
ชื่นใจ
แต่ว่าบ่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับภัยดอก
ลูกโคก
<coughs> คนเว้าดังพี่น้องเอ้ย
อีมาลูกอีมา จำ
สิชวนกินยังไงมันเด็กน้อยมันสิอยากกินสั่งว่าแท้
อ้าวนิดหน่อยก็กินแหละเฮ้ย
สั่งว่าจะบ่กินดอกไม่กินได้ไดเจ็บท้องเจ็บไส้ ส่วนลูกส่วนหลานเขากิน
ไป
ร้านเขาเจ็บท้องไม่เท่าเขาเมียนเขา
ไม่เท่าก็แม่
เขานอนเฮาผู้เขาไม่เท่าเตี้ย
ถ้าเรากินเพื่อมากระเบิง
ยินบ่ไม่เท่าเตี้ย
มันเบิ่งมันอยากมันกินเด็กน้อยนะต้องเอิ้นได้นั่นดอก
เจ็บท้องก็ไม่เท่ามันเมียน
เนี่ยนะมันหมักหน่อยนะ
เอาให้
กินบ่เนี่ย กินบ่
เฮ้ในมือมันก็กินบ่ดอกป้า
เอาบ่ กินอ่างคนป่วยด้วยพี่น้องเด้อคนป่วยมานั่งเบิ่งคนกินสม
บ่ ยากินเฮาบ่ได้ว่า ถ้ามือเฮาอยากเฮากินกับข้าว
กับข้าวกับม่วงสุกบ่แล้วกับข้าว
บ่เฮากินนี่แหละกับข้าวกับเกลือ
ลุงที่เธอแม่นว่าตำมง
มะม่วงดิบนี่กินกับข้าว ว้า
เราก็ยังกินดิบ
กินเลยเจ้าเลือกินเอาเปลี่ยน
แล้วว่าแซ่บเออแซ่บ
อิ่มแล้ว
ซื้อตลาด10,000 กีบ
เขาจะได้ขาย
กินบ่เบิดก็มอนมื้อนั้นกินหมากนี่ก็บ่เบิด กินมื้อนะ
แต่หลายคำแล้ว
หมดยังเกลือ กินแล้วมันบ่มีแขวหยำนะเด้
มานะแม่นางไผ่มานี่
มันบ่มีแขวหยำมันเลยไหลลงไหลลงไหลลงเลยเต็มคอตลอดเลย
มาเฮ้ย
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยกินตำส้มเค็มเจียวมื้อนี้เฮากินบักม่วงบักเมอ
มาเด้อ
โอ้ยผู้สาวกับผู้สาวใส่แว่นตอกแว่นตาก็มาชม
มาแซ่บ
มาหับชมหับพังเด้อมื้อนี้มากินส้มน้ำพี่น้อง
ๆมาตุ้ย
3 ปีจังพ่ออันแม่มอนเธอหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
กินบ่
มอนเราบ่ค่อยได้อยู่แล้ว
เออก็ไปไปมามาแหละ อยู่พุ่นแน่มาพี่แน่
อยู่ใช้นอนเฮือนอ้นบ่
นอนเฮือนตาอ้นมันห่อนอยู่พี่ไปนอนห้องแอนเพื่อนมัน
เออบอกง่ายเขาย่องเขาเป็นนะคือนะมึงใส่สุดนี่คนว่า
แต่แม่นความมันแหละ
บอกกัน
พอสุดคนเลยตะกะมันใส่แบบตะกะไม่จะหน้ามันจะเป็นไป
เออ เนาะ เออมันเห็ดมุกมายะเนาะ
มันมายุมาเนี้ย
แม่นความมึงเบิ่นเอ้ย
ว่าไปนะ
เออนะอันนี้
นุ่งไปนี่แหละคือนะ ซื้อเด้อส่งแบบนี้เด้อ
เออมันนุ่งในนี่อย่าคือเนาะ
นุ่งไปนี่นะมันงาม
คนดวงดี
ราศีจับ แล้วนุ่งส่งกำยามติมยิมนี่จักพี่จังได้
สนอยนั่งก็ซื้อข่อยตัวหนึ่งใส่
แซ่บเลย แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ซื้อพลังรัวจังเป็นมันสุดเลย
อะไรสิเฮ็ดของหวานให้กินอีกนี่
นี่
มาทุกเรียน
ซื้อมาเรียบร้อย
เพิ่นเดินเดี่ยวอยู่เพิ่นให้งาม
เออ ยังพายต้มน้ำตาล
ใครกินกาแฟนม
แต่ก้าวมันใส่ชุดกับตาของข้างข้างแล้วมันจะมันไปใช้มันอยู่เรือน
อ้าว เขามึง ซื้อมาก็กินแหละ
ไปบาทพันซื้อ
ใครจะกินไหมลงกระติกกินบ้างกาแฟนมนั่น
อ้าวทำมันจะขู่บ่
แบ่งเขาไปยัง
ฮะ
<coughs> เออตามปัญญาขู่ป่ะ
เออ
<laughs> ซื้อให้กินเนาะ
เออ
แบ่งเอาเขาเจ้าก็ได้ดอก
ซื้อใช้อะไร
เออแบ่งเอาอันสองคนทงหนึ่งก็เอา
ว่าไม่ได้ได้ กูไม่ได้ไปไกล
ห่านสะจันเด้อ
ฮะ
อีแม่รับมานี่
เออ
แม่ลงกระติกเอาน้ำบอก
นี่ก็
นะแบ่งเอาเขาเจ้านี่น้อยหนึ่งนะ
แบ่งเอาก็ได้น้อยเดียว
เอา
หนึ่งสอง
โอ้มันจะกิน
อยากกินในกาแฟ
สามสี่
บ่เบิด
พิษเลยว่ะ
ห้าหกหงพออยู่เด้อ
บ่พิษบ่กาแฟ บ่พิษ
บ่ได้กินหลาย
บ่มีอันพิษ
เอาหาทงค่ะ
น้อยหนึ่ง
หาทงก็บอกพอ
บ่
ทง15,000เอาทง15,000
เออกระทงมันมาพันอย่างเอาหายกูมือนี่ต้นที่พันนี่ใช่มี
เดี๋ยวจะไปซื้อได้นี่ห้ามเลยนี่ห้านอันนี้
ไม่ใช่ ฮะ
โนเลย
เนี่ยนวัดนี้
เออห้านประดาบ่เอาห้านประดาน่ะบ่แซ่บ
ว่า คอยมันชื่อจับเรือจักแล้วคอยกับชื่อเบิ้ลละคันว่าชื่อไหนได้
มื้อน่ะจะซื้อมาให้ข่อยบ่แซ่บบ่แซ่บ
ห้านสาวจันไปซื้อห้านสาวจันกับเพนม
ก็ชื่อ คอยบริจี้ดอกห้าได้ก็ชื่อว่าเพื่อนกับเพดมชุดเจ้าบักกิน
บ่ได้ ห้านเคยกินได้
ตามห้าชุดเจ้าแหละ
ห้านบ่เคยกินบ่กินได้
มาซื้อขนมใหม่ร้านเนี่ยเด้อมึงเห็นป่ะนี่ร้านนี่เห็นป่ะนี่
อันว่ายาสูบ
เห็นป่ะนี่เฮ้ย
ห้าได้ก็ชื่อเบิ้ล
ห้านสาวจันแซ่บ
เออนะโว้ยกู
ซื้อขนมใหม่เล็กน้อยแน่ขนม นมก็ได้นมมันไปซื้อไม่เขานมมันเรือนั่น นมมาซื้อไม่เล็กน้อยแน่นมมันนมเล็กตะซอยก็ได้
เอาค่าข้ามรถขึ้นเด้อ
เอาเล็กตะซอยคนละกล่องก็ได้นมเปรี้ยวก็ได้
เอาแรกก็ซอยนี่แหละ
เรื่องเปลือกทั้ง
แต่งานจะฝาก เออ ประกาศผู้อื่นเอาเช็ดก่อนนี่เด้อซีนี่เด้อนั่งตุยนี่บ่มีรอกออกนี่ค่าเป็นเดือนกับบุรุษ
บ่รู้ได้ห้องมึงบ่ได้เอ็ดหยัง
วันละ 79 บาทเช็ดก่อนมันนั่น อย่า
โอ้ยบ่คือเล็บข่อยดอกเล็บข่อยนี่ อยากเปลี่ยนสีใหม่จังเอาออก บ่มีออกก็มีแต่ได้เดือนก็อยู่แบบนี้แหละเล็บข่อยน่ะ เล็บเขาหันบ่หึงลอกเป็นแผ่นออก
สามคือยุ่มออกเลยคน
ข่อยนี่ สีเล็บจับมือได้ข่อย
ไป
อืม
เกิบกูนี่คู่ละ 1,500 1,600
ข่อยมันใส่มาตลอดเคยทาตั้งแต่สิได้เลยจนเฒ่า ทาสีเล็บจนเฒ่า
ทางมานาถูกคนนะ
เอากะสีแดงนั่นนี่แหละมักแท้
ทาหรือบ้าง
นี่เลย
เด้ขอกระทานะ
เขาตัดออก มันยาวโพดแล้วเขาตัดออกเอาสำนีพอ แซ่บเว้ยแจ่วปลาแดกนี่ สีตรงตวงเนาะ ปลาแดกสีตรงตวง
ลายเขาแล้วถือลายเกิด
ใส่หอมหัวแดงอีกคักอะไร กินหลายคนแล้วมันแซ่บกินสมนะ
ถือลายๆกับใครเนาะ
ถือลายแล้วเข้าใจพวกเดียวหนู
เอาก็จะซื้อคืออันนั้นดิเขาอัดตัวเขาอัดแล้วเขาไปซื้อ
นางมนต์เพิ่นถือเลขเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาเอาเงินเลขเพิ่น
อืม
ซื้อเลขถือเลขอันเลยได้เครื่องค่า
อย่ามันอยู่กับบ่ได้
เออก็ใครกว่าบ่ได้
เลยได้เครื่องค่า เขาบอกให้เต็ม
ไปชื่ออยู่ซิโนบ่
เพราะว่าเลขอัน
เราชื่อน้ำสนาง
บ่ซื้อน้ำเมเซโน
เออ
มันโทรมาซื้อเมื่อคืนนี่ คอยผัดลืมคอยผัดปะซะเลขผึ่งนะคอยบอกปะคอยถือแรกเมื่อคืนนี่คอยซื้อเลขแม่กระเบื้อเก้าเก้า
อืม
599มันออก596
อืม
คิดตัวเดียวก็
มาบอก คือเลขน้ำลูก
ขอยคันมือเมิดมือเมื่อวานเขาคิดว่าโอ้เขาช่วยเงินยังเนาะมันใจว่าเต็มจะถือเลขเลย
ซื้อกำลังแม่จ้ะ
ซื้อทั้งหกโต
มันกำลังเรียนเว่า
ทั้งสามโตสองโต เขาไปโดนหกโตให้ข่อยได้ป้าโตยายหมอนเป็นเศรษฐี
อืม
5,000 บาท5,000ผู้2,000 ล้าน
สาธุ ขอยไปสิมาคอเบิ่งแล้วมันเมื่อนล้านไปได้2,000
เออ
ล้านเหรอ
ก็สิขอเบิ่งสิเบิ่งกันแล้ว เนาะไม่เท่าติดเนาะ
อีนางไปใส่
เขาซื้อ5,000
อีนางจอกไปใส่ให้มันไปแย่ไข่มดแดงมาสู่เขากินเนี่ยกว่า
ฮู้จักมาอยู่เฮือนเวทพู้น
บอกมันแย่ไข่มดแดงมาสู่เขากินแน่เจียว
อยู่เฮินเวท
เออมึงก็บ่แหละ
ลงมา เจียวลงมา
มันอยู่เฮือนแม่มัน
แย่ไข่มดแดง
เออมาอยู่เฮือนแม่มาพูดได้เฮือน
เฮินเวท
เฮือนน้องสาวอันนั้น
ป้าแสบแสบแสบเบิ่ง มะม่วงกินยังบ่ สะใจนี่
เอามุงต้นนะ
แซ่บแซ่บ เนาะ
กูได้เป็นหนาที่ล่างพนังเพื่อน
กินบักม่วง ผักเลยกินมะม่วงเลยก็ได้ แซ่บจ้าใจเลย เอาคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้าโอเค bye